ครับ สวัสดีครับ อ่า มื้อนี้ <laughs> มื้อนี้พ้อกันนะครับในทางช่องนี้นะครับ มื้อนี้ครับ มื้อนี้ก็มาออกตลาดนัด ก็นี่แหละครับ งานที่ผมเฮ็ดก็คือเกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์นะครับ เมล็ดพันธุ์ นี่ก็พอดีมีลูกค้าเพิ่นมาเลือกซื้อจักหน่อย ก็มื้อนี้อากาศสดใสดีครับ ฝนฟ้าฝนบ่ เพิ่นก็ตกไปเมื่อคืนนะ จั่งว่าได้ออกมา มาขายของ อ่า เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งว่าเรามีหยังแหน่เนาะขาย นี่ครับก็จะเป็น เป็นเมล็ดพันธุ์ผักพื้นบ้านเนาะ ที่พวกผมเฮ็ดนำกันอยู่สามสวนครับ เฮ็ดในระบบอินทรีย์เนาะ ก็หลายอย่างครับหลายอย่าง นี่ครับ ก็ให้เบิ่ง อ่า เนี่ยมันก็เป็น เป็นงานที่เราเฮ็ดนะครับ ก็คือการอนุรักษ์พันธุกรรมพื้นบ้าน อ่า ทั้งเป็นพันธุ์ที่ <coughs> แต่เก่าแต่ก่อนเนาะ แล้วก็เป็นพันธุ์ที่ มีการปรับปรุงพันธุ์ขึ้นมาใหม่ก็จะเป็นพันธุ์ที่เราได้จากเครือข่ายเรา หรือว่าก็เป็นพันธุ์ที่เราได้มาจาก อ่า ต่างประเทศก็มีเนาะครับ เป็นเมล็ดพันธุ์ที่สามารถเก็บพันธุ์ไปปลูกต่อได้เนาะครับ อัน อันนี้ก็ อันนี้ก็มานั่งอยู่นี่ล่ะครับ มานั่งอยู่ตลาดทางศรีเมืองใหม่ล่ะครับ เป็นอำเภอที่เราอยู่ เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศรอบรอบเนาะ นี่ครับ นี่ก็จะเป็น อ่า เพิ่นขายพวกต้นไม้ กล้าไม้ มีหลายอย่าง คนก็เริ่มทยอยมาเรื่อยเรื่อยครับ มื้อนี้ฝนก็ถ้าตกก็จะตกช่วงแลงล่ะครับ เบิ่ง ให้เบิ่งบรรยากาศนะครับ บรรยากาศตลาดนัด อ่า ไผบ่เคยมาย่างแถวตลาดศรีเมืองใหม่ก็มาเด้อครับ เป็นตลาดอยู่พื้นที่ของที่ว่าการอำเภอศรีเมืองใหม่ครับ จะมีทุกวันจันทร์นะครับ ทุกวันจันทร์ คนก็จะมาย่างเลือกซื้อของต่างต่างครับ อ่า อันนี้ก็ มื้อนี้ก็จะบ่ค่อยคึกคักปานใดครับ อาจจะเป็นเพราะสภาพอากาศนำหรือจั่งใดนะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นมุมที่คนมาขายต้นไม้แล้วก็ลูกค้าเลือกซื้อกันเนาะ ถ้าไผมาแถว <coughs> พี้ก็มาแวะร้านผมได้ครับ อ่า ร้านผมก็จะเป็นร้านแบบ เล็กๆง่ายๆครับ เล็กๆง่ายๆ เราวางกับพื้น ง่ายง่ายครับ ก็ช่วง หน้าหนาวก็ลูกค้าก็จะคึกคักกว่านี้ครับ ช่วงนี้ก็ <coughs> พอ พอได้เลือกซื้อเลือกหากันอยู่ครับ อ่า ก็พอให้เบิ่งบรรยากาศบางส่วนเนาะครับ บางส่วน ก็ ฟ้าฝนก็ <coughs> ตามเห็นล่ะครับ ฟ้าฝนบ่ค่อยอันนั้นปานใด อันนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งครับ มุมหนึ่งที่ย่างไป เพราะว่าเดี๋ยวนี้จำนวนผู้ค้าผู้ขายนี่ก็หลายขึ้นครับ หลายขึ้นกว่าเก่าหลาย อ่า เอาครับ ก็ผู้ใดสนใจเมล็ดพันธุ์ผักพื้นบ้านก็ ติดต่อพวกผมได้เนาะครับ ทาง Facebook หรือว่าทักมาทางช่อง กบบ้านไร่ ได้เลยนะครับนะ เดี๋ยว ช่วงนี้ก็เริ่มเริ่มลูกค้าเริ่มมาหลายนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพักไว้ก่อนนะครับ อ่า ขอบคุณครับ